กลางทะเลสาบ สงขลา มีเกาะเล็กๆ ชื่อว่าเกาะยอ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารพื้นบ้านและผ้าทอ แต่ในอีกมุมหนึ่งของเกาะ มีตึกปูนสีขาวหม่น ตั้งเงียบอยู่ท่ามกลางต้นไม้รกทึบ ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า โรงพยาบาลร้างเกาะยอ ทุกวันนี้ไม่มีผู้ป่วย ไม่มีหมอ ไม่มีเสียงเครื่องมือแพทย์ แต่กลับมีเสียงอีกอย่างหนึ่งที่ผู้คนเชื่อว่าดังมาจากคนตาย คืนนี้จะพาไปสัมผัสเรื่องราวของตึกที่ครั้งหนึ่งเคยรักษาชีวิตผู้คน แต่กลับกลายเป็นสถานที่ที่แม้แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากเหยียบเข้าไป โรงพยาบาลร้างเกาะยอ สร้างขึ้นราวพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด เดิมทีเป็นสถานีอนามัยประจำเกาะ เพื่อให้บริการรักษาชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะและรอบทะเลสาบ อาคารหลักเป็นตึกคอนกรีตสองชั้น ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขา ตัวตึกหันหน้าออกสู่ทะเล ทำให้ลมแรงและมีหมอกคลอเกือบทั้งปี ช่วงแรกโรงพยาบาลแห่งนี้ถือว่าทันสมัยที่สุดของอำเภอสิงหนคร แต่ด้วยสภาพพื้นที่บนเกาะที่ค่อนข้างกันดาร การขนส่งยาและเครื่องมือแพทย์ลำบาก ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนบุคลากร บวกกับข่าวลือเรื่องการเสียชีวิตของผู้ป่วยหลายรายในระยะเวลาใกล้กัน โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคระบาดในช่วงปลายทศวรรษ สองพันห้าร้อยสิบ มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สิบ ศพในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ชาวบ้านเล่าว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีเหตุการณ์ไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ กลางดึกคืนนั้นมีคนเห็นเงาคนเดินผ่านหน้าต่างห้องเก็บศพ ทั้งที่ไม่มีไฟ ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เวร หลังจากนั้นไม่นาน บุคลากรทางการแพทย์เริ่มทยอยลาออก โรงพยาบาลถูกลดระดับเหลือเพียงสถานีอนามัย และสุดท้ายถูกปิดถาวรในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แม้จะถูกปิดไปนานกว่า สี่สิบ ปี แต่โรงพยาบาลร้างแห่งนี้กลับเต็มไปด้วยเรื่องลึกลับที่คนบนเกาะยังพูดถึง ชาวบ้านใกล้เคียงเล่าว่า เวลากลางคืนโดยเฉพาะคืนพระจันทร์เต็ม มักได้ยินเสียงคนคร่ำครวญเหมือนเจ็บป่วย ดังมาจากชั้นสองของตึก บางครั้งมีเสียงลากเตียงเหล็ก แม้ว่าเตียงทั้งหมดจะถูกขนออกไปตั้งแต่หลายสิบปีก่อน กลุ่มวัยรุ่นที่เคยเข้าไปท้าพิสูจน์เล่าว่า พวกเขาเห็นชายชราใส่ชุดคนไข้ ยืนพิงหน้าต่างด้านตะวันตก เมื่อส่องไฟฉายไปกลับไม่พบใคร แต่ในกล้องมือถือมีเงาคล้ายคนยืนอยู่จริง เจ้าหน้าที่ที่เคยดูแลในอดีตเล่าว่า ห้องเก็บศพแม้ปิดเครื่องทำความเย็นไปนาน แต่ภายในกลับเย็นผิดปกติ ทั้งที่อากาศด้านนอกอบอ้าว บางคนถึงกับบอกว่าได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ ขณะที่ยืนใกล้ประตู มีคนขับเรือหลายรายบอกว่า ตอนตีสองถึงตีสามจะเห็นไฟสลัวสลัวส่องออกจากหน้าต่างตึก ทั้งที่ตึกนั้นไม่มีไฟใช้มานานแล้ว เรื่องเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงคำเล่า ชาวบ้านบางคนถึงกับตั้งศาลพระภูมิเล็กๆ อยู่ใกล้โรงพยาบาล เพื่อเซ่นของให้ผู้ล่วงลับไม่ให้ตามกลับบ้าน ทุกวันนี้โรงพยาบาลร้างเกาะยอยังคงตั้งอยู่เงียบงัน ผนังปูนถูกเถาวัลย์ปกคลุม หน้าต่างบางบานยังคงเปิดแง้ม ราวกับมีใครคอยมองออกมา แม้กาลเวลาจะพังทลายโครงสร้างไปทีละน้อย แต่เรื่องราวของผู้คนที่สิ้นใจในตึกนี้กลับยังไม่เคยหายไปไหน หากวันหนึ่งคุณขับรถข้ามสะพานติณสูลานนท์ในยามค่ำ ลองเหลือบตาไปมองฝั่งเกาะยอ คุณอาจเห็นแสงไฟสีขาวสลัวจากหน้าต่างตึก และบางทีอาจมีใครกำลังจ้องมองกลับมาอยู่เงียบๆก็ได้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ